สวัสดีครับ วันนี้รายการ Goodie Bar Food ได้กลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ศักยภาพโดยรวมของตลาดทั้งหมดมีมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสุนัข อยู่ในวัยอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป ขนาดของตลาดเป้าหมายมีมูลค่า หกแสน บาท เป็นกลุ่มที่ชอบเลี้ยงสุนัขต้องการความสะดวกสบายและใส่ใจสุนัขเป็นพิเศษ สัดส่วนตลาดที่เราสามารถทำได้นะครับ จะอยู่มูลค่าประมาณ ห้าแสน บาท ซึ่งตรงนี้เราจะวางจัดจำหน่ายอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ ร้านเพทช็อป และช่องทางออนไลน์ กลุ่มสุดท้ายคือจะไม่ปฏิเสธการซื้อ จะเป็นเจ้าของสุนัขที่มีอาการแพ้อาหารเม็ด และสารกันบูดวัตถุกันเสีย หรือต้องการสารอาหารครบถ้วนครับ ต่อไปจะขอพูดเรื่อง Product และ Service นะครับ อาหารสุนัขในรูปแบบ BARF ไม่ได้ผ่านความร้อนสามารถเก็บไว้ในช่องแช่แข็งได้เป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งสารอาหารยังคงได้อยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมครับ Goodie Bar Food มีความสะดวกสบายมาก ไม่ต้องปรุงสามารถเปิดผลิตภัณฑ์ให้สุนัขของคุณทานได้เลย โดยเลือกเหมาะสมให้กับน้องหมาของคุณด้วยนะครับ ต่อไป Grain Creator นะครับ ผิวหนังขนของสุนัขมีสุขภาพดี มีประโยชน์ต่อระบบการย่อยอาหาร ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมครับต่อไป Grain นะครับ สุขภาพของสุนัขมีความแข็งแรงขึ้น เพิ่มความอยากอาหารให้แก่สุนัขของคุณได้เลย นอกจากนี้จะลดอาการแพ้ของผิวหนังอย่างต่อเนื่อง ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ลดกลิ่นตัว สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรงไปด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ของเราจะตอบโจทย์กับน้องสุนัขที่มีอาการแพ้อย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่มีขนหลุดร่วงง่าย มีตุ่ม มีกลิ่นคันตามตัวนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่าย Goodie Bar Food จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ หนึ่ง ออฟไลน์ สอง ออนไลน์ ออฟไลน์จะถูกขายตามร้านขายอาหารสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์ ตลาดขายสัตว์เลี้ยง เพทคาเฟ่ โรงแรมสุนัข วางจัดจำหน่ายเป็นตู้แช่ใต้คอนโด หรือตู้หยอดเหรียญ แม้กระทั่งงานโชว์สัตว์เลี้ยงตามจุดต่างๆ เพทโรดโชว์เราก็มีร่วมด้วยนะครับ ส่วนออนไลน์เราจะมีการโปรโมทสินค้าทาง TikTok Instagram Line Facebook Lazada Shopee เถาเป่า พินดัวดัวของเว็บไซต์ทางจีนนะครับ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของโรงพยาบาลสัตว์ หรือคลินิกสัตว์ต่างๆครับ Marketing Framework ของเรานะครับ จะจัดบูธกิจกรรมโปรโมทสินค้าและมีคุณหมอสัตวแพทย์ให้พูดคุยคำปรึกษา มีการเปิดช่อง YouTube เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และสูตรอาหาร รวมทั้งเยี่ยมสัตว์เลี้ยงตามบ้านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ส่วนที่สาม มีบริการรถห้องเย็นไปส่งผลิตภัณฑ์ หากมีการซื้อในจำนวนปริมาณที่มากๆ และสิ่งสุดท้ายมีคอร์สโปรโมทเพื่อรักษาสุขภาพของน้องสุนัขเพิ่มเติมให้กับลูกค้าครับรูปแบบสินค้าขนาดบรรจุราคาจำหน่าย ปัจจุบันเราขายตรงอย่างเดียวนะครับ ขายปลีกอยู่ที่ร้าน Goodie Pet Shop มีอยู่ สี่ ร้าน อยู่ยอดประมาณราคา สี่แสน บาท ขายส่ง Pet Shop ทั่วไป โรงพยาบาลสัตว์ สิบ ล้าน สอง ล้านบาท ขายฝากวางไว้ใต้คอนโดตู้กดแบบ kiosk ยี่สิบ ตู้นะครับ อยู่ที่ยอดประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ การผลิตการออกแบบการขนส่งนะครับ ของเราจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบหีบห่อสุญญากาศ ซึ่งออกแบบเป็นหน้าสุนัขเพื่อดึงดูดการซื้อ ปริมาณขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม มีขนส่งโดยรถห้องเย็นเพื่อรักษาคุณภาพอาหารไว้ การคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและเก็บรักษาอาหาร อย่างสุดท้ายนะครับ เราจะเปิดสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าและสร้างเพจให้ความรู้กับลูกค้าครับทรัพยากรและวัตถุดิบที่ต้องนำมาใช้ เงินทุน เครื่องบด เครื่องซีล สุญญากาศ เนื้อสัตว์ ปลา ผักผลไม้ ห้า สี น้ำมันปลาแซลมอนที่นำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ น้ำมันมะพร้าว คีเฟอร์ ผักออร์แกนิก ที่ใช้วัตถุดิบที่สดสะอาด มีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในเรื่องโภชนาการอาหารสัตว์และสัตวแพทย์ให้คำปรึกษา นอกจากนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดจะมีการบริจาคเข้ามูลนิธิสัตว์ต่างๆครับ พันธมิตรเชิงกลยุทธ์และความร่วมมือระหว่างผู้ไม่ใช่คู่แข่งของเราจะอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์และร้านขายอาหารสัตว์นะครับ ความร่วมมือกลยุทธ์ระหว่างพันธมิตรของเราจะทำอาหารอัดก้อนเป็นคอลเลกชันหน้าสกูปปี้ดูซึ่งดึงดูดลูกค้าน่าดูเลยนะครับ อันที่สาม กิจการร่วมการค้าพันธมิตร พัฒนาธุรกิจใหม่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับซัพพลายเออร์ของเราเนื้อสัตว์จะมาจากฟาร์มนายน้อย ผักออร์แกนิกจากชุมชนน้ำหนาว และน้ำมันปลาแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์ครับ ต้นทุนของเรานะครับมาจากค่าเครื่องจักรเครื่องบด ค่าจ้างพนักงาน ค่าก่อสร้าง ค่าที่เช่าร้านนะครับ และค่าทุนผันแปรจะมาจากวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิต เช่นเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ และบรรจุภัณฑ์ครับ วันนี้รายการ Goodie Bar Food ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะครับ บ๊ายบาย